สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนปิยบุตรศึกษากร สอนโดยคุณครูวรรณภารอดสั้น หรือว่าครูเฟิร์นนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่กันในเรื่องเดิมนะคะ ก็คือเรื่อง อากาศค่ะ กิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ลดมลพิษทางอากาศได้อย่างไรนะคะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ จะมีด้วยกันสองตอนด้วยกันนะคะ วันนี้เราจะทำในตอนที่หนึ่งกันก่อนค่ะ ก่อนที่จะมาทำในกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง นะคะ คุณครูอยากจะทบทวนเกี่ยวกับส่วนประกอบของอากาศนะคะ ว่าส่วนประกอบของอากาศมีอะไรบ้าง นักเรียนช่วยตอบกับคุณครูไปพร้อมๆกันนะคะ อากาศประกอบด้วยแก๊สไนโตรเจน แก๊สออกซิเจน แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และแก๊สอื่นๆค่ะ เดี๋ยวนักเรียนทราบหรือไม่คะว่ามลพิษทางอากาศคืออะไร มลพิษทางอากาศหมายถึงอากาศที่มีสิ่งเจือปนในอากาศเช่น มีฝุ่นละอองเป็นปริมาณมากกว่าปกติ เป็นเวลานาน พอที่จะทำให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต หรือว่าเป็นอากาศที่มีกลิ่นเหม็นหรือมีสารพิษบางอย่างนะคะ ซึ่งจะส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะ เรามาดูในกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ค่ะ ลดมลพิษทางอากาศได้อย่างไรในตอนที่หนึ่ง จะอยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ ห้าสิบห้า นะคะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือแล้วเรียนไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยตอนนี้เลยนะคะ สำหรับนักเรียนคนไหนที่ไม่สะดวกในการเตรียมอุปกรณ์นะคะ นักเรียนก็สามารถทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ เรามาดูรายละเอียดกิจกรรมในวันนี้กันดีกว่าค่ะ ก็คือเราจะเจาะกระดาษเทาขาวสองแผ่นนะคะ ให้เป็นช่องนะคะ แล้วติดเทปใสระหว่างช่องที่เจาะไว้ดังรูปนะคะ แล้วก็เราจะใช้แว่นขยายนะคะ ในการสังเกตเทปใสด้านที่เป็นกาวนะคะ แล้วบันทึกผลนะคะ แบบบันทึกกิจกรรมก็จะอยู่ในหน้าที่ ห้าสิบสอง ค่ะ นักเรียนสามารถเปิดแบบบันทึกกิจกรรมควบคู่ไปกับหนังสือเรียนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง เราก็เจาะรูด้านบนของกระดาษเทาขาวทั้งสองนะคะ แล้วก็ผูกด้วยเชือกนะคะ แล้วนำแผ่นหนึ่งนะคะ ไปแขวนไว้บริเวณของโรงเรียนที่ติดกับถนน แล้วก็อีกแผ่นหนึ่งเนี่ยไปแขวนไว้บริเวณบ้านของตนเองที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะ แล้วสังเกตด้วยนะคะว่าสภาพแวดล้อมบริเวณที่แขวนเนี่ยเป็นอย่างไร พร้อมกับบันทึกผลในแบบบันทึกกิจกรรมค่ะ ซึ่งเราจะทำการทดลองนี้นะคะ โดยการนำกระดาษเนี่ยไปแขวนไว้เป็นเวลาด้วยกัน สองวันด้วยกันนะคะ เป็นไงคะ สองวันผ่านไปเร็วมากเลยใช่ไหม เรามาดูผลการทดลองกันดีกว่าค่ะว่า สองวันผ่านไปกระดาษของเราเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เรามาดูกระดาษก่อนที่จะนำไปแขวนนะคะ พบว่ากระดาษทั้งสองแผ่นนะคะ ไม่พบสิ่งใดติดอยู่ที่เทปใสนะคะ ซึ่งเราจะใช้แว่นขยายในการสังเกตนะคะ เพื่อจะให้เราเห็นรายละเอียดและให้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูหลังนำกระดาษไปแขวนไว้เป็นเวลาสองวันนะคะ สิ่งที่เราพบ พบอะไรคะ พบฝุ่นละอองติดอยู่ที่เทปใสค่ะ ซึ่งสังเกตได้ยังไงอ่ะจากที่นักเรียนสังเกตนักเรียนจะเห็นเลยว่าคุณครูเนี่ยได้วงกลมเป็นสีแดงเอาไว้แล้วนะคะ ซึ่งที่เป็นวงกลมนั้นก็คือฝุ่นละอองนั่นเองค่ะ คุณครูอยากถามนักเรียนนะคะว่าแผ่นที่หนึ่งและแผ่นที่สองแผ่นไหนมีฝุ่นละอองมากกว่ากันค่ะ แผ่นที่หนึ่งถูกต้องค่ะ เพราะอะไรคะทำไมแผ่นที่หนึ่งจึงมีฝุ่นละอองมากกว่าแผ่นที่สอง เพราะว่าแผ่นที่หนึ่งเนี่ยเรานำมันไปแขวนไว้บริเวณโรงเรียนที่ติดกับถนนอ่าเมื่อติดกับถนนแสดงว่ามันมีรถผ่านไปมาเยอะทุกวันใช่ไหมคะในระยะสองวัน ดังนั้นฝุ่นละอองเนี่ยก็จะเยอะมากเลยนะคะ แต่ในแผ่นที่สองที่อยู่ในบริเวณบ้านที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะกลับพบฝุ่นละอองที่น้อยนะคะ แต่ก็ยังมีฝุ่นละอองอยู่แต่เมื่อเปรียบเทียบกันก็ถือว่าดีกว่าเยอะเลยค่ะ เป็นกันบ้างคะกิจกรรมในวันนี้สุดท้ายนะคะครูอยากฝากแบบบันทึกกิจกรรมในหน้าที่ห้าสิบสองถึงหน้าที่ห้าสิบสามและในหน้าที่ห้าสิบหกนะคะซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ลดมลพิษทางอากาศได้อย่างไรจะเป็นในตอนที่หนึ่งนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะทำแบบบันทึกกิจกรรมนี้ให้ครบถ้วนนะคะหากนักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนสามารถย้อนคลิปวิดีโอกลับไปแล้วหยุดและทำการ จดบันทึกได้เลยนะคะหากไม่เข้าใจอีกก็สามารถเว้นไว้นะคะแล้วเราจะกลับมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งในตอนเปิดเทอมนะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย